ทรัมป์หนุนคริปโต คริปโตทะยาน 4 ล้านล้านดอลล์แบงก์ใหญ่รับ StableCoin goahead ไปก่อนนะค้นคว้าให้ฟัง สรุป Top 10 ล่าสุด 1. โดนัลด์ ทรัมป์มีจุดยืนเชิงบวกต่อคริปโตเคอร์เรนซี มุ่งมั่นที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำด้าน เมืองหลวงคริปโตของโลก เป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีการเงิน 2. คาดว่าจะมีรายงานคริปโตขนาดใหญ่ จากทำเนียบขาวและคณะทำงานคริปโตของทรัมป์ประมาณวันที่ 30 กรกฎาคมนี้มีการกล่าวถึงสกุลเงินดิจิทัลที่ผลิตในอเมริกา ได้แก่ Bitcoin, Ethereum, XRP, XLM และ HBAR 3. บริษัท Truth Social ของทรัมป์ได้ยื่นเรื่องต่อ SEC เพื่อขอจัดตั้ง Blue Chip Crypto ETF ซึ่งจะรวม Bitcoin, Ethereum, Solana และ XRP 4. ทรัมป์ยังแสดงความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา จะลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้ 5. ตลาดคริปโตเคอร์เรนซีมีมูลค่ารวมทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์มูลค่านี้สูงกว่ามูลค่าตลาดหุ้นของหลายประเทศ เช่นแคนาดา ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร 6. ทรัมป์มีแผนที่จะจัดตั้งทุนสำรองคริปโตเชิงยุทธศาสตร์ และอาจเปิดตลาดเงินบำนาญของอเมริกา 9 ล้านล้านดอลลาร์ ให้ลงทุนในคริปโตได้ 7. สถาบันการเงินขนาดใหญ่เช่น JP Morgan กำลังพิจารณาปล่อยสินเชื่อโดยใช้คริปโตเป็นหลักประกัน 8. ธนาคารใหญ่อื่นๆ เช่น Bank of America, Morgan Stanley และ Citibank ก็กำลังพิจารณาเปิดตัว Stablecoin ของตนเอง 9. ทรัมป์ลงนามใน Genius Act ซึ่งเป็นกฎหมายคริปโตฉบับแรกของอเมริกา ที่ทำให้ Stablecoin มีความพิเศษตรงที่ได้รับการหนุนหลังด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐ ทำให้มีความปลอดภัยมากกว่าคริปโตอื่นๆ 10. ทรัมป์สนับสนุนคริปโตเนื่องจากครอบครัวของเขามีบริษัทคริปโตและถือบิตคอยน์มูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์